สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญชนิดราคาสองบาทนะครับเป็นเหรียญสองบาทที่ใช้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจในชีวิตประจำวันเรานี่แหละครับ เป็นเหรียญสองบาทที่ออกใช้งานในช่วงสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ สำหรับเหรียญสองบาทนั้นในครั้งแรกออกเป็นโลหะสีเงินนะครับปีสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์นะครับ หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นโลหะสีทองครับผม วันนี้ที่นำเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันก็ อย่างที่เราทราบกันนะฮะคนไทยเราก็ชอบเลขเก้านะครับเจริญก้าวหน้าดี นะครับก็เลยนำมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ มีสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์อันนี้เป็นปีที่อยู่ตรงกลางนะครับปีสี่เก้านะครับยังเป็นโลหะสีเงินอยู่นะครับ โลหะสีเงินก็มีอยู่สามปีพศเท่านั้นนะครับหาเก็บสะสมกันนะครับ